สุขภาพที่อยู่ใน Unitlink แยกเงินเป็น2กองนะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะว่าเขาจะมีเอาตัวบำนาญไปจ่ายสุขภาพคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันนะครับก็คือส่วนหนึ่งเนาะก็จะจ่ายเบี้ยสุขภาพนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะนำเงินไปลงทุน ตัวสุขภาพเนี่ยต้องบอกว่าตอนสมมติเมื่อกี้อายุ 30เนาะค่าเบี้ยประมาณ 20,000 แล้วพออายุเมื่อกี้ 60นะค่าเบี้ย 50,000 70เนี่ยค่าเบี้ยประมาณ100,000นะ ด้วยคอนเซ็ปต์เนี่ยเบี้ยมันปรับตามอายุเหมือนกัน ต้องบอกว่าเบี้ยใน Unitlink เขาบอกว่าจ่ายคงที่จริงแต่ว่าในไส้ในเนี่ยไม่คงที่ปรับตามอายุเหมือนกัน แต่นะเวลาเราทำใน Unitlink เนี่ยเขาบอกว่าเราจ่ายคงที่สมมติว่าเมื่อกี้บอกว่าจ่ายปีละ50,000คือเขาจ่ายคงที่ไปเลย50,000นะสมมติเราจ่าย50,000ใช่ไหมเงินมันจะไปหักสุขภาพ20,000แสดงว่าเงินจะไปลงทุนเหลือเท่าไหร่เหลือ30,000ถูกไหมแล้วเราก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับจนถึงอายุ60เนี่ยถามว่าตอนนั้นเบี้ย50,000ของ Unitlink กับตัวสุขภาพเนี่ย เท่ากันแล้วสมมติว่าตอน60เราหยุดจ่ายแล้วเราไม่จ่ายเราจ่ายตั้งแต่30ถึง60จ่ายมาแล้ว30ปีเงินตรงเนี้ยผลตอบแทนจากการลงทุนปีนึงเป็นบวกบ้างเป็นลบบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไส้ในมาปุ๊บสุดท้ายเงินในกองทุนที่เราจ่ายเกินเนี่ยสมมติว่ามีเงินก้อนอยู่ล้านหนึ่งนะครับเนี่ยพอตอนเราหยุดจ่ายเนี่ยฮะไอ้เงินล้านหนึ่งเนี่ย มันจะมาทำงานละมันจะทำงานละคล้ายๆกับตัวประกันบำนาญสมัยก่อนที่ผมบอกว่าคนสมัยก่อนก็ใช้วิธีทำประกันแยกเล่มระหว่างทำสุขภาพเล่มหนึ่งทำบำนาญเล่มหนึ่งแล้วก็ให้เอาเงินบำนาญมาจ่ายสุขภาพคอนเซ็ปต์ Unit Link เหมือนกันเลยครับเนาะก็คือเงินที่นำไปลงทุนผ่านไป30ปีเนี่ยเงินก้อนนี้จะมาหักเบี้ยประกันสุขภาพให้แต่ทีนี้ความแตกต่างกันก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องทำ2เล่มเราทำเล่มเดียวให้เป็นคอนเซ็ปต์ไปเลยนะครับแต่ว่าจะเสริมนิดนึงว่าเฮ้ยแล้วอะไรมันดีมันเสียกว่ากันนะครับแน่นอนการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนควรตัดสินใจควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะอันนี้ผมกำลังอธิบายนะครับโดยตัวสุขภาพที่อยู่ใน Unit Link เนี่ย นะครับมันจะได้ส่วนลดปีละ 10% ทุกปี นะครับทุกๆปีนะที่อยู่ใน Unit Link อันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ดึงดูดใจผมไม่ได้บอกว่าการลงทุนใน Unit Link เนี่ยจะได้ผลตอบแทนที่ดีที่มั่นคงที่อะไรที่มันดีมากแต่สามารถบอกได้เลยว่าค่าเบี้ยสุขภาพนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ใน Unit Link ลูกค้าจะได้ส่วนต่างปีละ 10% ทุกปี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 หมายความว่ายังไงหมายความว่าแทนที่ว่าเราจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพปีละ 20,000 แบบเราจ่ายแบบทั่วไปแต่เมื่อมาอยู่ใน Unit Link เงินในกองเงินที่เราจ่ายทั้งหมดเนี่ยจะหักสุขภาพแค่ 18,000 นะครับสมมติตอนอายุ40นะเบี้ยสุขภาพอาจจะ 30,000 นะครับเท่ากับว่าเงินที่จากกองทุนเงินที่เราลงจ่ายทั้งหมดเนี่ยแทนที่ว่าจะไปจ่ายสุขภาพ 30,000 จะจ่ายแค่ 27,000 นะครับอันนี้คือข้อดีที่กล้าการันตีได้ว่า Unit Link ดีกว่าประกันสุขภาพแบบทั่วไปตรงที่ว่าเบี้ยที่ไปจ่ายสุขภาพจะน้อยกว่าแบบทั่วไปปีละ 10% อันนี้การันตีได้เลยนะครับแต่ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ย ตรงนี้การันตีไม่ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าใครพอเข้าใจเรื่องการลงทุนนะก็จะเข้าใจว่าเงินที่ไปลงทุนเนี่ย การลงทุนในระยะยาวนะครับเป็นการถัวเฉลี่ยความเสี่ยงนะด้วยสถิติที่ผ่านมานะครับการลงทุนระยะยาว10 20 30 ปี ส่วนใหญ่ผลตอบแทนจะเป็นบวกทั้งหมดนะครับเนาะลงทุนหลักประมาณ 20-30 ปี ไม่มีตลาดหุ้นใน ประเทศไหนนะครับที่ติดลบตลอดอันนี้คือพูดกรณีที่ว่าโอเคบางคนบอกว่าหุ้นไทยไม่ไปไหนแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าอย่างหุ้นไทยเนี่ยมันจะมีในเรื่องของเงินปันผลนะครับเนาะถ้าเงินปันผลไปลงทุนต่อไปซื้อหุ้นต่อเนี่ยยังไงผลตอบแทนเป็นบวกแน่นอนนะครับผลตอบแทนเป็นบวกแน่นอนอย่าไปดูแค่ราคานะบางคนได้เงินปันผลมาเอาเงินปันผลไปใช้นะครับอันนี้ก็ อาจจะผิดคอนเซ็ปต์แต่ว่าถ้าเงินปันผลไปลงทุนต่อเนี่ยไม่มีผลตอบแทนในตลาดหุ้นประเทศไหนนะครับที่ติดลบ ถ้าเอาเงินปันผลไปลงทุนต่อนะอันนี้พูดกรณีเอาเงินปันผลไปลงทุนต่อนะครับนะทีนี้ความน่ากลัวของ Unit Link ไม่ใช่ผลตอบแทนจากการลงทุนเป็นบวกเป็นลบความน่ากลัวของ Unit Link คือนี่ครับ คือเบี้ยประกันตัวเดิมนะเพราะว่าอย่าลืมนะพออายุ 80 นะครับเบี้ยขึ้น 200,000 ละ นี่ฮะคือเงินในกองทุนตรงเนี้ยมันจะไปหักเบี้ยประกันสุขภาพทุกๆปีทุกๆปีทุกๆปี เมื่อใดก็ตามนะครับที่เงินกองทุนตรงนี้เป็นศูนย์ หรือหมดนะฮะเมื่อนั้นนะครับ Unitlink จะหมดความคุ้มครอง เพราะฉะนั้นผลตอบแทนจากการลงทุนบางปีก็เป็นบวกเป็นลบไม่เท่าไหร่ แต่เงินที่ไปหักเบี้ยสุขภาพปีละแสนสองแสนแสนสองแสนแสนสองแสนนะฮะจะเป็นตัวกระตุ้นอย่างดีเลยให้มูลค่ากองทุนที่เราฝากมา 20-30 ปีมันหมดเร็วขึ้นนะอันนี้ด้วยความน่ากลัวของประกัน Unitlink นะซึ่ง เอาเข้าจริงๆ ถ้าเราทำประกันสุขภาพไปทั่วไปอ่ะสุดท้ายเราต้องหาเงินมาจ่ายปีละแสนสองแสนอยู่ดีถ้าเราอายุเยอะนะจะดีกว่าไหมครับที่เรามาวางแผนในเรื่องของประกัน Unitlink ไปเลยตั้งแต่วัยทำงาน อายุ 30 40 เริ่มวางแผนแล้วนะแต่ผมขอขีดเส้นใต้เนาะ คนทำประกันสุขภาพ Unitlink ไม่ควรทำเกินอายุ 40 เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า คุณจะปล่อยให้เงินมันทำงานได้น้อย สมมติเริ่มทำ Unitlink ตอนอายุ 50 นะถ้ากับว่าเอ้ยเราวางแผนเกษียณตัวเองตอนอายุ 60 ถ้าว่าเราทำ Unitlink ได้แค่ 10 ปีนะครับเงินต้นมันจะน้อยเกินนะครับมันจะน้อยมากนะแล้วก็ช่วงประมาณ 6 ปีแรกเขาเรียกว่ามีค่า premium charge อีกคือมันจะเป็นรายละเอียดค่อนข้างอาจจะต้องอธิบายรายละเอียดนิดนึงนะแต่ตอนอายุเยอะๆก็ไม่แนะนำนะครับควรที่ทำตั้งแต่อายุน้อยๆ